เสียงเสียงเอิ่นไก่เด้อนะ เพิ่นน่ะเสียงเพิ่นเอิ่นไก่อะ คุณทองแดงกับแม่กินอยู่พุ่น คุณนาง จักหน้อยลูกเพิ่นก็เข้ามา คุณฝนกับอีหลาน้อย ฮอดได้เปิดไฟกินน่ะ กินแล้วแล้วกินข้าวโพดแล้วก็ กินข้าวโพดกับห้ำกับหัวอาหารแล้วแล้วก็กินเฟียงทอดว่า ขนาดราคาบ่ดีเด้นี่ยังเลี้ยงดีขนาดนี้ โอ้ยพากันมาหาหยังเนาะ บ่พากันขึ้นไปนอนมันค่ำแล้วนะ แต่ราคาดีสิเลี้ยงขนาดใด งัวราคาบ่ดีก็บ่มีผู้ใดมาแก้ปัญหาหยังให้เลย บ่ดีอยู่จั่งใดก็บ่ดีอยู่จั่งซั้น เป็นปีแล้วก็แล้วสองปีแล้วก็แล้ว คุณนี่น่ะเพิ่นสิเพิ่นกินกับหมู่แล้วแล้วเพิ่นก็สิเข้าไปกินกับแม่เพิ่นนั่นตั่วบัดนี้ <laughs> โอ้แน่นอนอีหลีนี่น่ะ หนึ่งสองสามโดด เออนั่นน่ะ